กรมาแป๊บเดียว
ไม่เหมือนเมื่อกี้มันไปสองคนได้เลยนะ อ่ะปิดหน้า
อ่ะปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า
ขอบคุณมากน้องพีลูก
เห็นไหมได้สองคนเห็นไหม
เห็นไหมเราแชร์กันได้สองคน
อุ้ยวิธี
แล้วระวัง
อุ้ยวิธีเป่าลูกโป่ง
มันคือ bubble gum
ใช่ bubble gum
ไม่เจอพี่พ่นไฟใส่แบบนี้เลย มันมีก็แบบ
พี่เอวาล่ะคะ
ตลก
เอาดีๆสิลูก
เมื่อกี้มาแบบวันไหนเชื่อไหนก็จะมาหา
ใช่ยืนยืนอ่ะนั่งดีๆยืนดี
เอ้ย
ไอ้มาแล้วมาแล้วอุ้ย
แต่ให้พี่นะพี่ มันก็บินไปแล้วอ่ะ
บินไปไหนอะ
เรานี่นะ
นี่คนเล่น TikTok เยอะมากเลยเนี่ย มีคนดูต้อง16,000
ครับ
วันนี้วันอาทิตย์
ไม่ก็16,000ก็เหรอ
Not my
เออแสดงว่าคนเขามาอยู่แต่ใน TikTok กันหรือเปล่า
ชูไอ้เจ้านี่มันเอานิ้ว
น้องพีทำดีๆเขาเข้าออก
น้องพี นั่งดีๆนั่งดี
ไม่ต้องหวีผมมามีเธอมีผม
เช็ดนิ้วอัญญาน่ะนิ้วทั้งนิ้วเลยทั้งมือเลย
ๆนิ้วไหน นั่งลง
น้องพีไม่เข้าไปข้าม
ไม่เอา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 
อันนี้คือ
แทกพี่ไปโดนหน้านี้
ปากค่ะ
พ่ออยู่ด้วยสิ
พิธีเขาห้ามเห็นแต่เด็กลูก มันต้องให้เห็นแบบนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ
พ่ออยู่ด้วยสิ
วิธีอะวิธีนั่งตักว่าพ่อ
อุ้ยพ่อมีหัวใจขึ้นบนหัวแล้วแหละ
นี่คืออะไร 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 นี่คืออะไร
เจ๊
I'm sorry ได้ไหมล่ะ
วิธีอะขึ้น
ขึ้นไปไหนครับ
ไม่บล็อกพ่อใครไม่ใช่กะ
อุ้ยหมวกกันน็อกโอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไหนๆก็ไม่ได้อ่าน แล้วไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่
จะได้กันครบ
เพราะมันอ่านไม่ทัน
คิง
อ่าน
อ่านไม่ได้
อ่านให้ฟังหน่อยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีพิธีสุดหล่อครอบครัวน่ารักจัง
ไม่เจอมันมี
น้องพีหล่อมาก
พิธี
หมวกกันน็อกมาอีกแล้วอ้วงน่ารัก
กวีเสร็จยังเธอโอเค
มีคนให้หัวใจนะพี่
ฉันเจ็บ
ตลกอัญญา
อัญญาอัญญา
โอ้ขอบคุณค่ะให้พี่ด้วย
อ้าวช่วย
อุ้ยเดี๋ยวมีคนให้
อุ้ยสิงโต
จักรยานคือ
แมว
อุ้ยนี่ไงนี่ไงมันของเล่นน่ะค่ะเราโอ้โห
โอ้โหอะไรกันเต็มเลยเนี่ย
แก้ว
ไอ้แก้วมันอัดอั้นแก้วเธอ
อะไร
แก้วเธออย่า
โอ๊ยมันมีจะไม่ไหวแล้ว
บล็อกบล็อกมา
ไปเลยมามีไป
เดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตก พิธีลงมา
คิวว่าเบาน้อง
อะไรคะพี่วา
ฉันเหนื่อย
โอ้ยให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอนั่งดีๆก่อนเจ็บเจ็บ
อุ้ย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 เป็นอะไรเนี่ย
มันมีเจ็บขา
เออ มันแบบ3-4คนมันทับอยู่ตรงนี้
ฉันอยากเห็น
งวดนี้หวยออกอะไรคะน้องพี งวดนี้หวยออกอะไร
มา
น้องพีงวดนี้หวยออกอะไรพี่เขาถาม
โอ้ย
ป้าปุ๊กว่ามีในนี้นะคะไอ้โพสต์
เจ็บปากด้วย
น้องพีอยากได้อะไรเดี๋ยวแม่ส่งให้มีคนบอกน้องพีอยากได้อะไร
ที่เป็น birthday อะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
เดี๋ยวแม่ส่งให้
หมวกกันน็อกครับ
เป็นไร
หมวกกันน็อก
โอ้ย
อ้วงน่ารักมากเลยเรียบร้อยมากวันนี้จริงเหรอคะ
เอาวาง
น่ารักทั้งครอบครัวเลย
เอาวางบ้าง
ฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตรงนี้
พี่เอวาไปไหนพี่เอวากลัวไอ้นี่โอ้ยน่ารัก
พี่วานอยู่นี่ละ อึ๊บเอาใส่ของมวงหน่อย
เดี๋ยวมีหมวกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีหมวกมาแล้วเนี่ย นี่ไงมาอีกแล้ว
พี่วาไปใส่หมวกหน่อย
ตอนนี้มาไม่ได้มากันน็อก
น้องพีลูก
หลายทีไปแล้ว
หนูไม่หงุดหงิดลูกหนูไม่หงุดหงิดนะคะ
เดี๋ยวก็มีมาใหม่น้องพีต้องใจเย็นๆนะลูกครับ
อึ๊บเอายืน
น่ารักทุกคนเลยติดตามอยู่นะคะ
หนูจะขึ้นไปยืนข้างบนทำไมล่ะลูก ไม่เจ็บเหรอคะ
เอาเปิด
อุ้ย
พี่ไอวามีคนบอกพี่ไอวา
อ้อย
ยังไง
น้องไนท์ให้ปลาหมึกด้วย
พี่วามาแล
ยังไม่
้ ว
ขอบคุณค่
เอา
พี่วาไม่เอาเหรอคะ
ะ
อ้วงไปไหนแล้ว
โอ้ยมามีไม่มีที่นั่งแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เห็นหน้ามามีอะไร
ทำไมเป็น 558 ล่ะ เขาบอก558เหรอน้องพี ทำไมเป็น558ล่ะคะทุกคน
โอ้ย เอาไป
อัญญาไปไหนอีกแล้วลูกเมื่อกี้มา
ที่นั่งเหลือแค่ 1/3
ตัวเอง
มันไม่ทำไมมันไม่ออกไป
โอ้คุณแพนด้า
มันไม่เหลือที่นั่งอะสิ
ขอบคุณนะคะให้มงกุฎมาด้วย
พิธีลงมาไม่ขึ้นโต๊ะลูก
อ่ะสงสัย
เฮ้ยมีหัวใจมี heart ด้วยเห็นไหมอัญญาไอวา มี heart ด้วยนะ
โอ้คุณไนท์คุณไนท์น้องไนท์น้องไนท์ส่งของกุหลาบมาให้
เธออย่าเพิ่ง 44,000
พี่ยศแคทบอย
เธออย่าเพิ่งทำร้ายจิตใจชาว TikTok เขา TikTok I love you
ขอหมวก
14,000
หัวใจเกือบ 800,000 แล้ว 800,000 เองยังไม่ล้านเลย
กันน็อกหน่อยครับไม่ให้พี่ที สาม
อ๋อได้
โอ
มัน
พิธีฟันหลุดแล้วเหร้อคะ
เขาบอกว่าได้58เมื่อกี้นี้น้องพีพูดเหรอ
ครับ
มีคนถามว่าพิธีฟันหลุดเหรอคะเพราะว่าเห็นยิ้ม
อ๋อใช่พิธีฟันหลุดเมื่อตะกี้เอง
น้องพีไม่ทำไหม
ไม่
โอ้มีคนส่งกุหลาบมาให้124แล้วเนี่ย
ขว
น่ารักน้องพีที
พิธีหนูอย่าเบียดเอ้ยน้องพี่
มีหมวกด้วยมีหมวกสี
โอ
หนูอย่าเบียดพี่ออกไป้
ม่วง
คุณนิน
สิลูก
พี่รักชีเด็ก you know ก็บอกกับน้องอีกได้ไหมครับอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
อีกแบบไหนแล้วลูก
มันมีแบบเดียวอุ้ย
มันเมื่อกี้มันมีแบบที่มันไม่มีเรนโบว์ไง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แต่มีเรนโบว์มันเท่กว่าเนาะ
นี่ป้าซีป้าซีป้าซีอย่าให้แพ้นะฉันรู้นะเธอส่งให้ทอมเท่าไหร่อ่ะเธออย่า
ทอม
อ๋อนี่ไงหมวกกันน็อกอ้าวทำไมมีสองแบบเหรออ๋อใช่ใช่ใช่ หมวกกันน็อกรถแข่ง
อัญญา
นี
กับ
เลน่กินทำไม
กรีดทำไม
ฮะ กินได้ไหมคะ
หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกแค่กับหมวกกันน็อก
เออ
ใช่ธรรมดาลูก
ไอวากินได้ไหมคะ
น่ารักมากๆ
กินไม่ได้
กับหมวกกันน็อก
เลย
ขี่จักรยาน
มีคนบอกว่า
หมวกกันน็อกขี่จักรยานด้วยเหรอคะ
น่ารักมากสวัสดีค่ะ ใครกรี๊ดคะอ๋ออัญญาค่ะ
อุ๊ยมามีอ่ะ
อ่ะมีหมวกกันน็อกมาแล้วมั้ย เอาไปหามามี
อุ้ย
อันนี้เข้ามาได้แล้ว พี่เยอะช่วย
โอ้ยอะไรอ่ะน้องพี่รู้อะไรบนหัวน้องพี่
ขอบคุณค่ะ
พี่จีมันคือ Japanese
อุ้ย เป็นไขลาน
ใช
shirt
่
เป็นไขลาน
น้องพี่คะไม่เอาอย่างนั้นลูก
เอ๊ะ
น้องพีอย่าทำพี่เจ็บลูก
อุ๊ยมีนกกระดาษ ภาษีภาษี
Oh, dragon! Oh, dragon!
ป้าปุ๊กเธออย่าดูเฉยๆสิเธอกดด้วย
อันไหนอันไหนมัน
กดหัวใจอ่ะ
แล้วก่อนดิ
นิ้วอ่ะ
เอออยากรู้ว่าอุ้ยมีกีตาร์ด้วย
น้องพีไม่ทำพี่เจ็บครับ น้องพีไม่กดพี่แบบนี้ครับ
ไม่เอาไม่เอา
น้องพีน้องพี
<laughs>
Hey!
ถ่าย
ถ้าน้องพีไม่เชื่อฟังนะป้าปุ๊กจะเอามาไลฟ์เองแล้วนะ
มา
<laughs> กดได้แล้วครับ
ถ่าย
เดี๋ยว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 
อ่ะมาเต้น Chicken Banana โอ้โหอย่าเปิดกระโปรงอย่างนั้น
มายืนข้างแบบนี้สิ
เฮ้ย
ไม่ใช่ท่านี้เลย
Chicken Banana หน่อยปะ
ชิคเก้นเขาไม่เปิดกระโปรงหรอก
ไหนน้องพีโชว์เต้น Chicken Banana ดิ
Chicken banana.
แน่
ลุกขึ้นดิคะลุก
บอกว่าไม่เปิดกระโปรงไง
ต้องยืนต้องยืน
ขึ้นยืน
โป๊โป
ต้องยืน
๊
ไม่มองไม่เห็น
เร็ว ใส่สะโพกด้วย
ใส่สะโพกน้องพี่ด้วยนะ
อ่ะ Chicken Banana มาแล้ว
อะไรนะ
ถ่ายน้องพี่ด้วยนะ
อ้าวนี่ไง
ได้สิ
ขึ้นมาบนเก้าอี้ลูกครับบนเก้าอี้บน
น้องพีขึ้นมายืนบนเก้าอี้สิมา
Chicken Banana อ้าว
เก้าอี้
Chicken
บานาน่ะ
banana Chicken banana
ขอไก่เลยขอไก่
Chicken banana Chicken banana
ไก่
ไก่ใช่ลูก
Chicken banana
ไก่
Chicken banana
บอบบี้
โอ้เป็ดมาแล้ว
Chicken,
มามีแค่
โอ้
chicken,
ทำอย่างเงี้ยก็พอไม่ให้เห็นลูกตาตัวเองใช่
อุ้ยอะไรอ่ะ
Traffic light.
อุ๊ย chicken อุ๊ย
โอ้ภาษีให้ชิคเก้นอุ้ยอุ้ยมันคืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
รถแข่งเหรอ
รถเออ
รถแข่ง
ใช่มันเหมือนมันมีเป็นรถ
รถมี
รถ
รู้สึกตอนนี้มันเป็นพวกรถอ๋อ
เป็นช่วงแข่งรถอะรถแข่งรถแข่ง
เข้าเส้นชัย
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เข้าเส้นชัยเหรอ
ว้าว แมวแมว
เข้าเส้นชัยจริงเหรอใช่เหรอ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมียวเหมียว
อะไรหรอ
เข้าเส้นชัยจริงเหรอ
เหมียวเหมียว ไม่ใช่เหมียวเหมียว
โอ้โห
เออ
แต่ใช่เมื่อกี้ในทิวนี้ ไม่มีแล้วใช่ใช่
ใช่เหรออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะแข่งรถเดบิวต์แข่งรถ
ไหน
อ้าวพี่พีใส่หมวก
อันไหนเดบิวต์ของรถไหน
ใกล้ๆกัน
เพราะว่าเราพี่เป็น Lightning
อันไหน
Accelerator TikTok
คืออะไร
อะไรอะลูก พูดอะไรอะ
มันก็มีอันนี้
ไอ้นี่ไม่จบจบ
อะไรไม่ใช่เมื่อกี้มันสีฟ้าฟ้า หัวเราะอะไรเรา
จบจบ
โอ้ยตกไปหน่อยเพ้อ
น้องพีไม่ขึ้นไปลงมา
ไหนอ้าว
น้องพีครับหนูบังมามีไม่ได้นะ
อัญญามาละมา Chicken Banana หน่อย
เดี๋ยวเขาล็อกเดี๋ยวเขาล็อกช่องเรานะ
เดี๋ยวเขาล็อกพี่ส่งหมวกกันน็อกไม่ให้ได้ให้มาให้ไม่ได้เลยนะ
นี่มาแล้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะ
น้องพี
น้องพี่หลบหน่อยเดี๋ยวขอน้องเต้นหน่อยโอ้โหรถแข่งมา อ้าว Chicken Banana เร็วหนึ่งสองขั้น
chicken เร็ว
Chicken
อีกแล้ว
banana
Banana
ป้าปุ๊ก
อ๋ออาจจะเป็นเดบิวต์การแข่ง
Chicken banana
รถอีกแล้ว
Banana อยู่ไหน
Chicken banana Chicken banana
banana อยู่ไหน
Banana อยู่ไหน
Chicken
อ้าวไป
อุ้ย
ไก่
อุ้ยหัวใจล้านหนึ่งแล้ว
ไก่
ใจร้านนึงนะจ้า
ที่หัวแล้วปี
น่ารักจังเด็กอ้วน
อ๋อ เขาบอกว่ามีคนได้ยินว่า558ตามนั้นนะคะทุกคน
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะแล้วเราจับหน้าพี่อ่ะแล้วพี่จับบ้างอ่ะ
อ่ะได้ยินว่าไงก็คือซื้ออันนั้นเลย
แต่เราไม่ได้ยิน
ลูก
อู้ พ่อมีเป็ดแล้วอ่ะ
ว้าว
เอาเป็ดพ่อไปแล้ว
น้องพีลงมาลูก
อุ้ย
สวมรอย
เอามานี่เอาไก่มาหาพ่อนี่ไง
ไม่ใช่มันกระโดด ก็
พ่อ
มันกระโดดออกไปแล้ว จะออกไปแล้ว
ไอ้วาหัวเราะ
นะฮะ ต้องโดนจัดการแล้วมั้ง ลูกคนนี้
เออเดี๋ยวจักจีเลย
เอาบ้าเอาบ้า
อุ๊ยระวังระวังระวังเดี๋ยวมันดิ้นโดนโต๊ะ น้องพีเบาๆน้องพี น้องพีเบาๆไม่ทำแบบนี้
ระวังระวังเดี๋ยวพี่เขาถีบโดนหนูอารมณ์
เอาบ้า
อ๋อบัตรผ่านบัตรผ่าน เออไอวาไอวาน่ารัก
เอาแมวที่อื่น
เออเอาออกไป
พี่ไอวาน่ารัก
เอาแมวที่อื่นดีกว่า
น้องพี
น้องพีหล่อมากเลยครับ
พี่เขา
ออกไปเลย
เชิญครับน้องพี
โบ
อุ๊ยอุ๊ยพี่วาชอบมังกรแล้วพี่วาอ้าปาก
เชิญครับ
น้องกำลังซน
แล้วพี่ไต่
ไม่เอา
ไม่เอาน้องพีเบา
น้องพี
นั่นพี่
ใช่พี่ไอวาเก่งจัง
เราพี่กอด
ๆอุ๊ย
เลย
อยู่แสดงว่าพี่ไต่
ปลาหมึก
ใช
ถ้าน้องพีถ้า
อ้าปาก
่
เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพ่อเลิกแล้วนะพ่อหยุดแล้วนะ
อีเยล
ค่ะ
บูอีเยล
เอาบึ้นๆอีก
พ่อจะหยุดแล้วนะพ่อไม่เล่นต่อแล้วนะ
อุ้ยพี่ไอวามีอันนี้ด้วยลูก
เอเลี่ยน
มีเอเลี่ยนด้วย
โอ้ไอ้
อุ้ย น่ารักไหม
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
อ่ะขึ้นมา
อ๋อไม่เอาเอเลี่ยนไม่เอา
อัญญา พ่ออัญญาขึ้นมาอัญญา
อ่ะไม่เอาออกไป
น้องพีอยู่เฉยๆนะลูกพ่อเอาน้องขึ้นมาลูก
อัญญามาหาพ่อ
เอเลี่ยนไปดูเอเลี่ยนเสียเงินพี่เขาส่งเอเลี่ยนมาให้ดูด้วย
ไปหาพี่ฟ้าไปหาพี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้าจ๋า
อ่ะ เร็วๆมีคนอยากเห็นหนูลูกอัญญาลูก
พี่วาไปบอกพี่ฟ้าเปลี่ยนปกก
อัญญากำลังมาค่
เต็มเหรอคะ
บอกพี่ฟ้าเปลี่ยนปกกค่ะ
ะ
ไม่เอาลูกอย่าขูดอย่าขูดมันขูดไม่ได้
อัญญาไปหาพ่อไปหามามีก่อน
ขูดแล้วมันเป็นรอย
อัญญาไปหามามีเร็วๆเดี๋ยวมีมังกร
ไม่ขูดมันหรอก
ไอ้วาอัญญาเร็วๆเดี๋ยวมีมังกรเร็วๆ
มีเอเลี่ยนไปดูดิมีเอเลี่ยนปะ
เร็ว
คู่
อ่ะ อัญญา
เขาคืออิสระไงเธอจะบังคับให้เขาทำอะไร
เออเนาะอัญญาแปลว่า อัญญาขาไปหามามีก่อนเร็ว
อัญญลิน
4,
อัญญา
6, 8,
ทุก
อ่ะ
10.
คนเก็บคอยไว้ให้ป้าปุ๊กกับนโบด้วยนะ
อยากเรียนเลขต่อใช่ไหม มาไปเรียนเลขต่อกันดีกว่า
เก็บตังค์ไว้ซื้อกระเป๋ามามีด้วยนะทุกคน
ไปเรียนเลขต่อกันดีกว่ามั้ง
เออใช่กระเป๋าขายวัน ที่30นี้นะคะ
อ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน วันนี้ไม่ได้ใช้
นี่พี่วาไม่กลัวมังกรแล้วเห็นไหม
เก็บตังค์ไว้ให้นะโบปุ๊กด้วยคืออะไร
2,
เก็บคอยเก็บคอย
4,
อ๋อเก็บคอย
6, 8, 10.
พี่ทีไปไหนแล้ว ปีกวิเวก
อ่านไม่ทัน
พิธีไปใส่หมวกกันน็อกอยู่ไหมคะลูก
21,
อ่านไม่ทันหรอกค่ะมันจะแบบเร็วปุ๊บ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 
24.
ไม่เอา
เออ
อ๋อไม่เอาเพราะน้องผีชอบแกล้ง
มามีขอน้องห้าเอาน้องห้ามาอีกคนหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ถ้าน้องห้ามาสงสารนะถ้าสมมติน้องห้ามาปกติพี่ก็จะมีคู่ไง
อยากไปรับนะ เป็นครู
อ้วงมาได้แล้วอ้วง
กระเป๋ามีกี่ลายคะ
มีลายเดียวค่ะ
อ่ะอ้วงอยู่ไหนอ่ะอ้วง
ราคาเท่าไหร่คะ
790 บาทนะคะ
30 มิถุนายนนะคะทุกคน ค่ะค่ะมาหามามีค่ะ
ทำอัญญาทำไมคะ
ที่
ท่าแบบ อัญญาทำอะไรคะ
ไหนไหนไหนมามีไป
ฮัลโหล
ไหนพี่วาพา
Two.
อยู่กับพ่อเกิดอะไรขึ้นพี่วามานั่งกับพ่อไหม
มามีไปดูซิ ไหน
เราอย่างนั้นกับ
พี่ทำอะไรพี่วา
เย้
อัญญาทำอะไรคะ อัญญาทำอะไร
แต่เวลาตัวเองมีน้องไม่ฟ้องนะ
อัญญาตีใคร
อืม
เอาว่ะ
อ้าวอัญญาตีไอวาเหรอ
โอ้ย
เราขอโทษค่ะพี่เร็ว ไม่เอาขอโทษค่ะ
รักบีม
อ่ะมา รักบีมเหรอ <laughs> มาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าอุ้ยพ่อได้ใส่หมวกแล้ว
ขอโทษ ค่ะพี่ก่อน
มันสว่างเกินเมื่อกี้
โอ
อัญญาเองขอโทษค่ะ
้
เราจะ
พ่อได้ใส่หมวกอ่ะ
พี่วา
หายไปแล้วพ่อได้ใส่หมวกแล้ว
พยายามจะ
ใส่หมวกก่อนเธอต้องปิดหน้าเธอไว้ก่อน
โอ้ยอะไรเนี่ย
น้องพี ดีๆลูกเดี๋ยวพ่อ
น้องพี่ปีนขึ้นไปตรงต้นไม้
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เพราะพ่อเป็นต้นไม้
พ่อไม่ใช่ต้นไม้ครับ
ถ้าพ่อเขาหักมาทำไงไม่เอานะ
จริง
เพราะว่าพ่อสูงเท่าต้นไม้แล้วเป็นคนปีน
ไม่ให้เห็นหน้าแล้วไม่ให้เห็นหน้าน้องพีแล้ว
หนูปีนดีๆสิลูก
เห็นหน้าพ่อ
Climb the daddy tree.
น้องพีคือพ่อ
Climb the daddy tree.
อัญญามาหาพ่อไหมเปลี่ยนตัว
ไปเว็บฮันเตอร์เห็นหน้าน้องพี่คนเดียว
แล้วเดี๋ยวเขาล็อกช่องนะลูก
มันเห็นที่ไหนแล้วตรงนั้นน่ะ
อะ เมียว เมียว
เห็นไหมแล้วหนูก็ไม่เห็นของขวัญได้เห็นไหมน่ะหนูเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆอ่ะลูก
ใช่ นี่นี่นี่ดูอันนี้อันนี้อันนี้
ไอ้วะ
แต่เมียว
อ่ะไอวาทำเหมียวเหมียวหน่อยอ่ะเหมียวเหมียวอีกทีหนึ่งสองสาม เออ
เมียว
ไอวาเอามังกรด้วยนะคะเอาไหม
ไม่เอาหรอก
เอาเขาเอา
เมียว
เมื่อกี้มังกรมาเขาอ้าปาก
จริงเหรอมังกรอ้าปากเหรอ
ขอไหนลองขอมังกรให้ไอวาหน่อยสิคะ
เมียว แล้วไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันสนุกมากเลยว่ะ มันสนุกมาก
งั้นเดี๋ยวเอาขึ้นไปเตรียมน้ำไอ้นี่ดีกว่า
โอเค อ่ะงั้นเราก็หยุดไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน
โอ้โห
ไม่ได้
<laughs> วุ่นวายจัง
คนยังดู 11,000อยู่เลยอะ
จริงเหรออุ้ยโอ้โหฟูมาขอบคุณครับ
Firework
Yes, it's a firework โอ้โหอ่า
คุณป๊อป DNA ขอบคุณนะคะ
มีแค่ขายกระเป๋านะ
แล้วมีพ่อใส่บอบอ บอก็ไม่เลยเด็ก
พอหัวใจ
อัญญาพี่เขาอยากเห็นอัญญาอัญญาอยู่ไหน
ถ้าไม่เอาหัวใจมาจากพ่อเย้
อะไรคะ
ฟันหลุดแล้ว
ไม่เกิดไม่ได้
ฟันหลุดเลย
เย้
โค้เป็นพี่
ฮ่าฮ่าหลบทัน ฮ่า ฮ่าหลบทัน
ขา
อีกแล้ว หลบทัน
โอ้ฟันหลุด
ก็เชียร์ก็เชียร์เย้ ว้า
โอ้ยอย่าทำแบบนี้
เอาให้เราไปด้วย ดูกัน
น้องพีพอ สนุกไปแล้วลูกป่ะมาอยู่กับพ่อนี่
โอเค
พี่ทีล่ะพี่ทีไปเร็วพี่ทีไปพี่ทีไปนั่งหน่อย
พ่อเราอยากเล่นกับพ่อ
ไปละ
พี่ไปเร็ว
พี่ทีมาเร็วไม่มีใครแล้วพี่ทีมา
ไปนั่งนู้นเลยไปนั่งนิ่งๆสงบสงบเลย
พี่ทีมาเร็วเร็วพี่ที
เร็ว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 พิธีเร็ว พิธี
พี่ทีมาเร็ว
ไปนั่งนิ่งสงบสงบเลยครับ
เราอยากลุกขึ้น
พี่ทีมาเร็วสิลูกเร็ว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 
ไม่ให้ครับนั่งลงครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เหมียวแม่เหมียว
เพราะว่าหนูสนุก
พี่ทีขึ้นมาดีๆพี่
เมีย
เกินไปครับ
ทีดู
มามีอ่ะ
แม่เหมียว
ดูสิเข้าไปในจอ
น้องพีลงไปไปนั่งอยู่ที่โซฟาครับ
พี่เขาอยากเห็น พี่เขาอยากเห็นพี่ทีกันน่ะพี่ทีดูพี่ทีน่ะต้องให้เห็นมามีด้วยนิดนึง พี่ทีมาแล้ว
น้องพีดีดมากใช่น้องพีโดน
โอ้ยพี่ทีหมวกหมวกใส่หมวก
มีคนบอกน้องพีโดนเก็บ
ยังไม่ชอบหมวกกันนั้น
ใช่น้องพีมันเกินเรื่องไปละ
โอ้คุณหันตาเหรอ ให้มังกรมาอีกแล้ว
ชาวาเย
<laughs>
ไฟฮาร์
ใครพ่นไฟใส่พี่เอวาพี่ทีเหรอ
เอา
อืม
ที่ชง พัน ชงชาบูอวาไง
อื
แต่พุงมันวางไง
ม
โอ้ยพี่ทีมังกร ฮ่า
เอ๊ะเจียว
ไม่เอาไม่เอาโอ้โดนพ่นไฟเจ็บเหรอคะ
เออเจ็บ
อุ้ยพี่ทีสเปซเหรอ
แกเล็กซี
เอากาแล็ก
พี่ชอบ่กาแล็กซี่
โอ้แกล็กซี่คุณตุ๊กตาขอบคุณครับ
ชน
ระวังระวังชนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งเฉยๆเลย
อ่ะไปอัญญาไปมั่งไหมมีคนถามหาอัญญาลินแล้ว
ไปนั่งด้วย สงบสงบเลย
อัญ
เอ๊ะ
โอ้มีเป็ดด้วย
ญาขึ้นมาบ้างไหม ขึ้นมากับพี่ทีไหม มีเป็ดด้วยนะมาดูไหม มีแมวด้วยนะ
อุ้ยเหมียวเหมียวมาอีกแล้วไอ้วาอัญญา
อุ้ยมีเป็ดด้วยอัญญา
อุ้ยอัญญามีหมวกกันน็อกด้วยอัญญา
จะสิเหลือใจข้างเดียวมามี ให้ดูนะ ดูนะมามีมามีจะสีเหลือใจข้างเดียว
Ready ready go
มามีจะสีเหลือใจข้างเดียว
แต่ละคน
แต่ละคน
มามีจะสีเหลือใจข้างเดียวให้ดูนะ
ครับ
อุ้ยมีอะไรอยู่บนหัวพี่ทีอุ้ย
มีปีกด้วยมีปีก
อุ้ย
วิทยากรปีกครับ
อ๋อ
ปีกอะไรอ่ะโอ้ยพี่ที่อยากทำอย่างนี้มีเจ็บ
พี่ทีรู้ได้ไงว่าพี่เขาถามว่าอยากได้อะไร
พิธีต้องเอาไอ้ตัวนั้นออกก่อนเดี๋ยวมันไม่มองไม่เห็น
ใช่เดี๋ยวเขาไม่จับหน้าพี่ที
เดี๋ยวมันไม่
ปีก
อ่ะโอเค
ปีก
มีคนส่งของขวัญชิ้นแรกกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้
อืม อัดอั้นเนอะ 11,000
ของขวัญชิ้นนี้เพื่อเธอ
11,000 นะ
ใช่ หัวใจ1,500,000แล้ว
ฉันอยากจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน
นี่ เวลาเราดูเราต้องทำให้มันเป็นประโยชน์นี่ดูด้วยนี่กดด้วย
มีใครโดนกดไปแล้วก็บอกกดเยอะดู กดได้เยอะไปเลยนะ เขาบอกบล็อกไปเลยอ่ะ
หรอ
ไม่ก็กดอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกดใหม่
เออ ที่แบบ
อ๋อ
คือไม่ให้กดแบบนานๆจนมัน
ไปทางไหน
อ๋อว่าเขาอาจจะตีว่าเป็น AI หรือเปล่า
2 ล้านต้องมาเขาบอก
โอ้ยมาอยู่แล้ว2 ล้าน
หุย
อุ๊ยไฟแดง
ไฟแดงมาแล้ว
อุ๊ยรถแข่งพิธี
เออว่ะจริงด้วยอันนี้แหละปุ๊ใช่
ใช่ไหมเออ
อันนี้อันนี้
รถแข่งไม่ใช่รถแข่งลูก
คุณประพัส
อันนี้
รถแข่งไง
อะไรนะคุณประพัส
อืม
ไม่ได้ก็รถแข่งอีก
โอ้พอแล้วพอพอพอไม่เป็นไร
โอ้โห
มันแพงลูกรถแข่งไม่เอาลูก
มันนั่นไป แค่นี้ก็ขอบคุณครับแล้วบอกสิ
Oh, sunglasses.
ฮะ
โอ้
โอ้
เออ
sunglasses
sunglasses โอ้ยก็มีป๊อปคอร์นด้วยนะ
โอ้
ไหนพิธีพูดเป็นภาษา
มันมีป๊อปคอร์น
นี่กับพักคอน
อังกฤษ เผื่ อว่ามี
เผื่อว่า inter fan ของพี่ที
inter fan มีหรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนอ่ะ say hello ทุกคนเป็นภาษาอังกฤษสิลูก
เอาไว้ไกลๆไว้ไกลๆฮัลโหลอะไร
มีใครไปตามเอลิซ่ามาหรือยัง
ตอนนี้อะไรกู๊ดอะไร
Good evening
S M.
อ๋อ no พูดดีๆสิ
ไม่ตะโกนลูก
เดี๋ยวพี่เขาหูแตกเลยนะ
พี่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
We go go
เหนื่อย speak English สิเลย
เจ้าถังแก๊สหายไปไหน
ใครถังแก๊สไม่มีหรอก
<laughs> เรียกถังแก๊สเลยนะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ว้าวตัวอะไรอ่ะ
สนใจสนใจ
คุณชนาฟ
ชาวบ้านหนึ่งสนใจ
ิล์ม ขอบคุณครับ
เล่นของเล่นเสร็จแล้ว
FC ทางลาวโอ้สบายด
ไปหาหมามีหน่อยปะไปหาหมา
เออเขาบอกว่าทางลาวก็เยอะเหมือน
ี เยอะ
โอ้ยเจ็บ
กัน
มาก
ลูก
ใช่
อัญญาลิงมัวแต่เล่นรถอะค่ะ
ขับรถอยู่
มามีวิทยาเล่นบับเบิ้ลกัม
อัญญาลิงขับรถ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีก
คุณแนนซี่ยังไม่จบนะเรานะ
คุณแนนซี่อัดอั้นนะ
อัดอั้นนะหมวกกันน็อกนะนี่เราเลยถอดออกมาแล้วหล่อมะ
อัญญาลิงไปไหนอัญญาลิง
โอ้บับเบิ้ลกามาแล้วคุณตุ๊กตาขอบคุณนะคะ
เราต้องส่งหัวใจผ่านให้มามีบ้าง
อันนี้อันนี้
ส่งเพื่อเข้าร่วม
ขอ PK สักหน่อยสิโอ้โหกล้า ไม่รู้ชะตากรรมเลยบอกสิ อยากฟังพี่ทีพูดภาษาอังกฤษจังเลยครับ
ไหน speak English เลย say
But
มี
hi say hi ก่อน
พูดสิ
คนถามว่า where is พี่ อยู่ไหนครับบอกสิ
He's hiding.
พูดภาษาอังกฤษสิ
Hiding!
พี่ทีมันมีเจ็บนั่งดีๆอย่านั่งแค่ครึ่งขาสิ
นั่งดีๆสิครับลูกนั่งนี้โอเค
เออนั่งเต็มเต็มก้นอะไรลูก น้องพี่ขึ้นไปอาบน้ำกับหมามีเลยดีกว่าไหม
พิธี พิธีดีพิธีดีๆนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นสิของหนูอย่างนู้นเออ อยากได้อะไรครับอยากได้อะไรครับ
มีคนบอกให้พิธี
ทางนู้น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 
มีคนมาให้พิธีด้วย
ไฮบอกสิ
พี่ชีต้องบอกอันยอง
เอาปืนพ่นเงินมะ
อันยองเซโย
มันจะไปพูดอย่างนี้เลยหนูดูทางนู้นหนูดูทางนู้นดูทางนู้น
น้องพียังฟันไม่หลุดค่ะ
ไม่อยากแบบฟูแบบนี้เลย
อะไรปู้แบบนี้ให้ป้าปุ๊กส่งให้สิเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ปืน นี่ไง
กดเลย
ปืนพ่นไฟค่ะอ่ะขอปืนพ่นไฟนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่
อู้
ถ้าไงอันนี้อ่ะ
พ่นไฟอะไรพ่นเงิน
อันนั้นไม่หมวกกันน็อกไงลูกที่หนูมีแล้ว
ไม่อยากเอา
อ๋อโอเค
เอาไปทำอะไร
ไม่อยากเอาไม่อยากลองแคสอยู่ในนั้น
เอาอะไร ลองอะไรครับอันไหนหมวกกันน็อก
มีคนดู EP ล่าสุดของเราหรือยังคะที่ไปเที่ยว
แคสอยู่ในนั้ น
สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์ค
สวนสัตว์
อย่าลืมไปดูกันนะคะ
ฉันก็นึกว่าศรีอยุธยาตลอดเลย
สีอโยธยา
ศรีอยุธยาเอออยุธยา
บีมออย Channel นะคะ
เป็นสวนสัตว์ที่สะอาด
ดูแล้วค่ะมันมีคุณอาชี
แล้วก็ไม่เหม็นด้วย
เออสะอาดมากเขาทำความสะอาดแบบแทบจะตลอดเวลาเจ้าหน้าที่เยอะมาก
อันนี้สูสีนะ
มันมีหมวก
อันนี้ตลกไง
อ๋ออ๋อใช่ครับออกมาอยู่ข้างหน้าไง
อืม
โอ้ยมี little มังกุฎได้มามีสวยเลย
อ่ะให้เห็นป้าปุ๊กอีกคน